นี่แหละครับ ที่นอนนา นึ่งข้าวเป่าไฟ
สวัสดีค่ะ
เบ้ย
จั่งใด
เป็นจะได้กินข้าววะ หม้อข้าวเฮาสิบ่ล่มก่อนบ่ <laughs> แจ๋วครับผม แล้วก็สวยลงไป แล้วก็ปิ้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน แจ๋ว สุกดีอยู่ครับผม นี่แม่ ข้าวแลงคือซุปมะเขือ นี่ครับผม กับต้มหอยตำถั่วครับผม ต้มหอยขม เมนู โอ้ย หนัก นี่ ตำมะเขือก่อนครับผม ปลาทูก่อน ไม่เป็นไร เราต้มเปื่อยแล้วครับผม ต้มหอยขมครับผม ตำถั่ว ซุปมะ เดี๋ยวมันไปคลุกของนี่หรอก อาบน้ำอาบท่าขึ้นนอนก่อนครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเด้อ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคน สวัสดีครับ